คือมันเป็น พี่ feel ได้ว่าผึ้งเนี่ย สามารถที่จะอยากที่จะให้คนเขา get ในสิ่งที่ you สอนจริงๆ ด้วยเอาสิ่งที่ผึ้งตระหนักรู้ จากการที่เรา suffer จากชีวิต แล้วไปเจอทางออกไปเจอ solution แล้วเอามาใช้แล้วมันได้ผล มันได้ผลจริงๆฉันอยากให้โลกรู้มันมันมีสิ่งนี้ มันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกฉันอยากจะแชร์ไป แล้วในการแชร์น่ะ ฉันก็ไม่ได้แค่แชร์เป็นทฤษฎี ฉันเอาตัวฉันเองอะ บอกไปเลยว่า โอ้ วันนั้นน่ะฉันแย่ขนาดนี้ ซึ่งพี่พี่ต้องบอกว่าพี่ชื่นชมนะ อ่าฮะ ที่เพิ่งแบบ ไอ้นี่ตัวเองออกมาเลยอะว่าฉันแย่ขนาดนี้สามีฉันเป็นอย่างนี้ ตัวฉันเคยเคยแบบว่าไม่มีตังค์แล้วก็คนก็ไม่คนก็ไม่ไม่ยอมรับเรา อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ชีวิตมันก็มีแต่อะไรที่ ประดังประเดเข้ามาแล้วผึ้งก็สามารถที่จะแกะออกทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่าง เพราะว่าการเรียนรู้ทั้งการเรียนรู้จากด้านภายใน แล้วก็การที่ไปเอาวิชาต่างๆที่ผึ้งอ่ะ ใช้ความมานะอุตสาหะไปหา แล้วมันก็ทำให้ผึ้งมีวันนี้ ซึ่งกลายเป็นโค้ช ที่สามารถที่จะแบ่งปันสิ่งนี้ได้ด้วยความรัก ด้วยความเต็มใจ ด้วยความรู้สึกว่า ฉันเนี่ย ต่อสู้เรื่องนี้มาแล้วฉันชนะมัน ฉันอยากให้อยู่นะมาถึงจุดนี้เหมือนกัน พี่ขอพูดอยู่สองประเด็นค่ะ เรื่องราคาค่ะ โอ้โห ราคานี้เนี่ยมันเป็นราคาเริ่มต้นสำหรับผู้โชคดี ไม่กี่คนในโลกนี้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันมีในคอร์สอะครูผึ้ง โอ้โห มันย่นระยะเวลาเดินทางในการเสาะหาวิชา วิชาที่ผึ้งให้มันมีเก้าวิชาเลยนะ ที่อยู่ในคอร์สเนี่ย มันมันย่นระยะทางคนนักเรียนเลย ไม่ต้องไปเรียนกับครูคนนั้นคนนี้คนนู้นเก้าเก้าเก้าวิชาเลยอะ คือมันโคตรคุ้มอะ <laughs> แล้วก็พี่ พี่เชื่อว่าคอร์สเนี่ยต่อไปมันสามารถที่จะ up ราคาได้ไปอีกโอ้โห มหาศาลเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่พี่ได้เนี่ยพี่มีความรู้สึกโอ้โห you เอาไอ้สิ่งที่ you เรียนมาจากหลายสำนักเนี่ยมามาใส่อยู่ในเนี่ย เนี่ยค่ะ เก้าวันเนี่ย มันครบครันมากเลยอย่างเช่นคำว่าจริตเนี่ยอย่างคำว่าจริตอะพี่ได้ยินมานานแล้ว แล้วมันก็เขาเนี่ยนะเขียนเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนะจ๊ะครูผึ้งขาแต่คุณเนี่ย คุณสอนภายในหนึ่งวันอะ in nine days อะ เออหนึ่งวันอะคุณได้วิชาหนึ่งเล่มหนังสือสมุดหนึ่งเล่มเลยอะนะคะ พี่ชื่นชมมากเลยไอ้เก้าเก้าวิชาที่คุณเอามาใส่ในราคานี้นะโอ้มันก็คุ้ม และเชื่อว่าคุณสามารถจะอัพได้ไปอีกมากๆ แล้วเมื่อกี้มีน้องผู้ชายที่เขาพูดว่าเขาต้องไปหาพึ่งหมอค่ะ พี่ป้อมจะบอกเลย พี่ป้อมเรียนมาเก้าวันเนี่ย แค่คุณน่ะนะ เรียนเก้าวิชาของครูผึ้งวันละวิชาด้วยความตั้งใจอยู่กับมันสละเวลา ไม่ใช่สละเวลา เพื่อตัวเองเก้าวันโดย concentrate ตั้งแต่เช้าจนเย็นไม่ต้องสนใจอะไรเลย ไม่อ่านไลน์ไม่อะไรเงี้ย อยู่กับมันเก้าวันอะคุณอะรักษาตัวเองได้
ครับ
จริง คุณรักษาตัวเองได้แค่ไอ้บทที่กระจกที่ส่องตัวเองนั่นนะโอ้โห นั่นมันก็แบบว่าเป็นอะไรที่ที่บางทีนะคุณไป คุณไปอธิบายให้ให้หมอฟังคุณก็อธิบายไม่ลึกซึ้งอ่ะ แต่คุณอธิบายตัวเองได้แล้วคุณก็หาหาสิ่งที่คุณกำลังหาในบทเรียนนั้นได้เลยค่ะ หาคำตอบได้เลยค่ะเก้าวันเนี้ยค่ะ ของครูผึ้ง พี่เรียนมาหมดละนะคะ คุณแค่ตั้งใจเรียนเก้าวัน เหมือนคุณไปเข้าแคมป์เก้าวัน แล้วคุณอยู่บ้านของคุณน่ะ แล้วไม่สนใจโลกเลยอ่ะ อยู่กับเรื่องเนี้ย พอเสร็จ เรียนเช้าเช้าเนี่ยถึงเย็นเสร็จปุ๊บทำการบ้าน แล้วก็อยู่กับตัวเองเนี่ย เนี่ย คุณแก้ปัญหา คุณสามารถช่วยตัวเองให้หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเป็นได้เลยค่ะ แล้วคุณจะภูมิใจมากเลย
ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
save ไว้เลยอ่ะนี่คือกลุ่มพลังที่ทำให้จำ
ผึ้ง you deserve it คุณคู่ควร
เพิ่งอยากจะร้องไห้เพิ่งซึ้งมากอ่ะเพิ่งซาบซึ้งแบบมากเลยขอบคุณสัมผัสสิ่งที่เพิ่งอยากจะให้จริงๆได้เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคลาสเนี้ยถ้ารวมอ่ะหลายแสนอ่ะ มันได้ประสบการณ์มาเป็นสิบปีมาสรุปแล้วเป็นคลาสที่ ไม่ได้แบบว่าทำมันไม่ได้มีจุดเริ่มต้นมาจากว่าฉันอยากรวยฉันอยากมีตังค์แล้วฉันมาทำอ่ะแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นจากว่า เพิ่งตั้งจิตอธิษฐานกับหลวงปู่ดู ที่อยากจะช่วยคนน่ะ แล้ว ทุกจักรวาลก็จะสั่นทุกแบบตั้งแต่โค้ชตุ๊กตาโค้ชโจ้ที่มาแบบปรับพลังงานผึ้งแล้วก็จนมาเจอโค้ชตั้มซึ่งทำให้ผึ้งอ่ะค้นพบว่าเฮ้ยมันเป็น passion ผึ้งอ่ะผึ้งเป็นคนที่แบบว่า ตั้งแต่เด็กอ่ะตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะผึ้งเป็นคนชอบดูดวงชอบวิเคราะห์คนชอบดูนิสัยคน ชอบเรื่องคนผึ้งชอบฟังรายการสัมภาษณ์คนรายการเจาะใจกระจกหกด้านหรืออะไรที่เป็นแนวพวกเนี้ยมาตั้งแต่เด็กอ่ะ โดยไม่รู้ตัว แล้วจนเพิ่งมาเจอปัญหาแล้วเพิ่งก็ ไปเรียนเพิ่งต้องเรียนนะตั้งแต่เก้าโมงเช้าอ่ะถึงห้าทุ่มอ่ะ ทั้งหมดหกวันน่ะคิดดูว่ามันเข้มข้นขนาดไหนแล้วมันเป็นคลาสที่เขาใช้ทั่วโลกอ่ะอันนี้เป็นคลาสระดับโลกนะทั้งหมดเงินเป็นแสนนะเงินก็ไม่ใช่ว่าจะมีนะนี่ก็เป็นนะแต่ฉันก็เรียนจนจบอ่ะ เออแล้วก็เรียนแล้วก็ไม่ใช่แค่เรียนนะเรียนแล้วฉันก็เอาบทเรียนเนี่ยไปทำแล้วระหว่างที่ฉันเอาไปทำเนี่ยมันก็จะมีโค้ชเขาโทรมาถามว่าตอนนี้เป็นยังไงชีวิตช่วงนี้เป็นยังไงแล้วก็แบบแกะไปทีละเปลือกละเปลือกละเปลือกอ่ะ แล้วมันยังรวมไปถึงว่าการที่เพิ่งทำขายตรงเพิ่งต้องทำงานกับคนแบบ หลัก เพิ่งว่ามากกว่า มากกว่าพันคนอ่ะ เออเพิ่งต้องคุยกับคนแบบเยอะมากอ่ะ มันมันคือแก่นแบบโคตรแก่นคือเรียกว่าถ้าเกิดว่าใครได้ความรู้ถอดเอาไอ้ตัวผึ้งตรงนี้ไปได้นะ ผึ้งว่ายังไงอ่ะชีวิตคนนั้นไม่เปลี่ยนนี่ผึ้ง ผึ้งไม่รู้พูดยังไงแล้วอ่ะเพราะว่า ไอ้คลาสเนี้ยนอกจากจะทำให้แฟนอ่ะที่เกลียดที่หน้ากลับมาขอคืนดีทำให้ผึ้งทำทีมโตอ่ะมันยังทำให้ผึ้งผ่านอุปสรรคตอนที่ เจอวิกฤตตอนปีสองพันยี่สิบเอ็ดที่แบบว่าแฟนเพิ่งเจอคุณไสยหนักๆผ่านมาได้อ่ะ ถ้าถ้าคือถ้าไม่มีไอ้วิชาพวก <laughs> ตอนเนี้ยแบบว่าไม่รอด จริงๆแล้วอ่ะการเป็นมนุษย์แม่มันไม่ง่ายเพราะว่ามันต้องเลี้ยงลูกสองคนอ่ะคิดดูนะเลี้ยงลูกสองคนทำร้านยาอยากมีรายได้เป็นของตัวเอง ใช่ไหมแล้วก็ต้องทำหน้าที่ภรรยาซึ่งอาจจะทำได้ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ แต่ ถ้าไม่มีวิชาเหล่านี้ มาไม่ได้อ่ะมามาไม่ถึงจุดเนี้ยเพิ่งว่า ก็จะสังเกตได้ว่ามันไม่มีมนุษย์แม่คนไหนบ้าขนาดเลี้ยงลูกไปล้างจานไปซักผ้าไปแล้วไปเรียนเป็นโค้ชอ่ะมีคนเดียว <laughs> แล้วก็จบได้แล้วก็สามารถแบบว่าเอาความรู้ไปใช้ได้คือเรียนแบบ ใช้สติอยู่ที่หูจริงๆอ่ะแบบหูนี่คือต่อให้ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับลูกนะแต่หูฉันเนี่ยเก็บทุกเม็ดอ่ะ แล้วมาสรุปได้จนแบบเรียกว่าคนนั่งที่นั่งเรียนอ่ะยังตกใจว่า เฮ้ย สรุปเมื่อกี้มันขี่รถไปรับลูกจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือคือสรุปได้ดีกว่าไอ้คนนั่งเรียนอีกอ่ะเออมันมันต้องใช้สติขนาดนั้นเพราะฉะนั้น มันเขาเรียกว่าอยากจะเรียกว่ากลั่นจากมันหลายๆครั้งเนาะของคนเราเนี่ยที่เราแบบว่า อยากจะเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ในชีวิตตัวเองอะแต่เรา เอ่อไม่ได้ย้ายฝั่งอะเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งจะเล่าให้ฟังว่าการย้ายฝั่งในการที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ตัวเองคืออะไรอ่ะเดี๋ยวจะไปอยู่ในบทสรุป